สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทดสอบระเบิดรถกันนะ โอเค เริ่มแรก จาก รถคันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวตัดภาพไปเลย โอเค ตอนนี้ประกอบมาเสร็จแล้วถึงเราระเบิดได้ นี่เลย ระเบิดที่เราจะใช้วันนี้ก็คือ ระเบิดธรรมดา โอเค มา ระเบิดเลย วิ่ง เฮ้ย วูม เป็นสนิมเลย โอ้โห แรงเหมือนกันนะ มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค <coughs> ไประเบิดรถคันนี้ต่อ เดี๋ยวตัด มาเริ่มระเบิดกันเลย อ่ะฮะ ตาทะเล โอ้ โอเคคอยดู โอ้เป็นสนิมเลย ดู เป็นสนิมเลย เดี๋ยวไปทดสอบ แรงระเบิดรถคันนั้นกัน <coughs> นี่เลยคันนี้แหละ ที่เราจะทดลอง โอเคตอนนี้พร้อมที่จะระเบิดแล้ว มา เราเชื่อต้อง10 นาทีนะแต่เราตัดภาพนะมันก็เลย ผ่านมา2 นาทีนะ วิ่ง เด่นหมดเลย เห็นไหม สนิม กระเด็นไปไกลแท้ งั้นไปรถคันสุดท้ายเลย ตัดภาพไปก่อน นี่เลยที่เราจะระเบิด นี่ รถตู้คันนี้แหละ นี่เลย คลิปที่เราก็ไประเบิดคันนี้ละ เพียงแต่ว่ามันไม่เป็นสนิมนะ เนี่ย เราต้องการระเบิด ประกอบรถเสร็จละ เริ่มระเบิดกัน ระเบิด นี่เลย นี่เลย ของปี้โก โอเค นี่ คอยดู กระเด็นไปนู่นเลย โอ้ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ บายนะ จุ๊บจุ๊บ